สวัสดีครับมาพบกับผมครูตั๊ก โหวดเสียงทองอีกครั้งหนึ่งนะครับในคลิปนี้ตามคอนเทนต์ที่ตั้งไว้นะครับเลือกพิณอย่างไรให้เหมาะสมกับตัวเรานะครับอาจจะมีหลายท่านที่ทำคอนเทนต์แบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับแต่ก็มีมุมมองที่แตกต่างกันไปสำหรับผมในมุมมองที่หนึ่งผมเป็นช่างทำพิณเป็นครูสอนพิณด้วยแล้วก็เป็นคนเล่นพิณด้วยผมมองว่าวิธีการเลือกพิณนั้น ผมจะแบ่งคนออกเป็น2กลุ่มกันแล้วกันกลุ่มที่1คือกลุ่มผู้ที่มีงบประมาณเยอะ กลุ่มที่2คือกลุ่มของผู้ที่มีงบประมาณในการซื้อน้อย สำหรับคนที่มีงบประมาณมากอาจไม่ต้องคิดอะไรมากครับ อาจไม่ต้องคิดอะไรมากแต่คนที่มีงบน้อยเนี่ยอาจจะต้องคิดหน่อยเพราะอะไรครับท่านงบน้อยท่านก็ต้องอยากได้พิณที่ดีที่สุดนะครับแต่คำว่าพิณที่ดีที่สุดนั้นมันเป็นอย่างไรนะครับไปฟังกันนะครับผมจะให้แนวคิดในการเลือกซื้อพิณใหม่สำหรับมือใหม่สำหรับคนเริ่มต้นใหม่เลยอย่างนี้นะครับข้อที่1เลยผมจะเอาราคาเป็นที่ตั้งเพราะทำไมครับเพราะราคามันคือกำลังที่เราสามารถจะซื้อได้นะครับเรามีเงินเท่าไหร่เราเอาเงินตัวนั้นมาเป็นที่ตั้งก่อนสำหรับการเลือกซื้อพิณนะครับท่านมี 1,000 2,000 3,000 4,000 หรือเป็นหมื่นแล้วแต่แต่ละท่านนี่คือข้อที่1สำหรับการเอามาเป็นที่ตั้งคือข้อที่1คือราคานะครับข้อที่2ผมจะให้ความสำคัญกับ จำนวนขั้นพิณ แล้วทำไมจำนวนขั้นพิณต้องมีความสำคัญครับเพราะจำนวนขั้นพิณมันนำไปสู่การเล่นที่ยากหรือง่ายครับบางท่านที่เคยซื้อพิณกับผมไป ซื้อพิณ21ขั้นไปแล้วซื้อพิณ22ขั้นไปแล้วแต่เอาวางไว้เลยครับทำไมครับเล่นไม่เป็นเล่นไม่ได้ครับเพราะท่านไม่เคยมีพื้นฐานเกี่ยวกับการเล่นกีตาร์มาก่อนแล้วมาเจอพิณที่มีจำนวนขั้นเยอะเล่นไปไม่ได้ครับเพราะนั้นก็กลับมาซื้อพิณแค่15ขั้น เพราะนั้นผมก็เลยเน้นว่าคนเล่นใหม่พิณที่ท่านจะเลือกควรเป็นพิณที่มีจำนวนขั้นน้อยที่สุด15ขั้นก็ได้หรือเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงเป็น16ขั้นก็ได้นะครับเพื่อให้มีตัวโน้ตเยอะขึ้นแต่แนะนำเลยว่าพิณที่เล่นง่ายที่สุดคือพิณ15ขั้นณปัจจุบันอดีตอาจจะมีจำนวนขั้นน้อยกว่านั้นก็จริงครับแต่ปัจจุบัน15ขั้นคือมาตรฐานถ้าคนที่รู้จักเล่นพิณเป็น15ขั้นสามารถเล่นคีย์หลักๆได้ถึง3คีย์อยู่แล้วครับ pentatonic ได้ถึง3คีย์เล่นลายดนตรีพื้นบ้านอีสานเล่นเพลงลูกทุ่งง่ายๆที่ไม่มีตัวโน้ตจรเยอะๆเล่นได้ครับเล่นได้แบบง่ายๆเลย นะครับต่อมาข้อที่3ที่เอานำมาวิเคราะห์คือความตรงของเสียงคำว่าความตรงของเสียงคือเสียงมันไม่เพี้ยนจนน่าเกลียดแต่ท่านก็พยายามเลือกเอาครับว่ามันเพี้ยนน้อยที่สุดจะให้ไม่เพี้ยนเลยบางทีมันก็ลำบากแต่ก็ขอให้มีความเพี้ยนน้อยที่สุดความเพี้ยนของเสียงเกิดได้หลายกรณีครับไม่ว่าจะเป็นสายตายก็เพี้ยนได้ ติดขั้นมาไม่ถูกก็เพี้ยนได้ครับหรือคอพิณมันโก่งมันงอก็เพี้ยนได้ครับ หรือว่าหย่องล่างเนี่ยมันเกิดการคลายตัวยืดตัวเวลาตึงสายมันก็เพี้ยนได้ครับเหล่านี้เป็นองค์ประกอบที่ทำให้ความเพี้ยนมันเกิดขึ้นทั้งหมดแต่ก็ให้ท่านพยายามเลือกเอานะครับว่าตัวไหนจะเพี้ยนน้อยที่สุดนะครับเพื่อให้มันได้พิณที่เราต้องการโอเคพิณราคาสูงๆเขาใช้อุปกรณ์คุณภาพดีๆเนี่ยความเพี้ยนอาจจะไม่ได้มีมากนะครับก็วิเคราะห์พิจารณาเอานะครับ ต่อมาครับ ข้อที่4ผมให้ความสำคัญกับรูปร่างหน้าตาเพราะทำไมครับเพราะรูปร่างหน้าตาก็เหมือน ผู้ชายจะชอบสาวคนหนึ่งมันก็ต้องเลือกรูปร่างหน้าตาดีๆซะก่อนนะครับบางคนอาจจะไม่เลือกคนรูปร่างหน้าตาดีบางคนอาจจะเลือกคนรูปร่างหน้าตาดีแน่นอนส่วนใหญ่ก็ชอบรูปร่างหน้าตาที่สวยงามเพราะฉะนั้นท่านวิเคราะห์เอาเลือกเอานะครับว่าท่านอยากได้พิณที่มีลักษณะรูปร่างหน้าตาอย่างไรนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ลักษณะพิณมีเยอะมากนะครับแล้วแต่จะเลือกเอาแล้วแต่ชอบแต่ละคนก็มีความชอบที่แตกต่างกันนะครับอันนี้ก็เป็นข้อที่4ต่อไปครับข้อที่5ข้อที่5ผมจะให้ความสำคัญกับคุณลักษณะของเสียงคำว่าคุณลักษณะของเสียงคืออะไรครับคุณลักษณะของเสียงคือความเป็นเบสความเป็นกลางความเป็นแหลม นี่คือเรียกคุณลักษณะของเสียงบางท่านอาจจะชอบพิณที่มีเสียงใสๆหวานๆเหมือนกีตาร์บางท่านอาจจะมีความชอบพิณที่มีเสียงดุดัน บางท่านอาจจะมีความชอบเสียงที่เป็นแบบ เป็นเบสเยอะๆมีความหนามีความกังวานเหล่านี้เขาเรียกคุณลักษณะของเสียงผมเคยเจอคำถามนี้เป็นประจำคือคำว่าพิณแบบไหนเสียงดีพิณไม้อะไรเสียงดีผมก็ตอบไปอย่างนี้ครับว่าคำว่าเสียงดีมันเอาความรู้สึกของตัวเองเป็นตัวตัดสิน เอาความรู้สึกของคนเป็นตัวตัดสินถ้าเรามองว่าพิณแบบนี้ มันเสียงดี ก็หมายความว่าเราชอบเสียงแบบนี้ นั่นเราก็บอกว่าเสียงแบบนี้คือเสียงดี นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะไม่พูดผมจะแนะนำแค่ว่าท่านชอบลักษณะเสียงพิณแบบไหนแค่นั้นถ้าท่านชอบท่านก็เลือกเสียงพิณแบบนั้นนี่เขาเรียกคุณลักษณะของเสียงนะครับ ต่อมาครับอันสุดท้ายเลยคือกายสัมผัส กายสัมผัสคืออะไรครับกายสัมผัสคือในกรณีที่ท่านได้มีโอกาสได้ไปดูเครื่องดนตรีไปดูพิณที่หน้าร้านเขาท่านไปจับดูครับไปคลำดูครับไปลูบดูครับ ไปจับไปลูบดูไปจับคอมันดูไปจับตัวพิณดูเอามาวางใส่ตัวตัวเองดูแล้วลองดีดดูถ้าดีดดูลองดูแล้วมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้ากับตัวเรานะมันเหมาะกับตัวเรานะคอมันได้ตัวมันได้ทุกอย่างมันได้อันนี้กายสัมผัส ให้ท่านเอามาวิเคราะห์นะครับนี่คือ6ขั้นง่ายๆสำหรับการเลือกพิณสำหรับคนที่มีงบน้อยนะครับแต่ถ้าท่านใดมีงบประมาณเยอะครับข้อที่1ท่านเอามาไว้ข้อสุดท้ายเลยคือเงิน กำลังทรัพย์ที่ท่านสามารถซื้อได้ราคาท่านเอามาไว้ข้อสุดท้ายเลยครับแต่ผมย้ำว่าข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ควรคงไว้นะครับควรเอามาวิเคราะห์ในการเลือกพิณไม่ว่าจะเป็นพิณมือใหม่หรือพิณมือเก่าหรือคนที่จะซื้อพิณไปเพื่อประดับคนที่จะซื้อพิณไปเพื่อแข่งขันคนที่จะซื้อพิณไปเพื่อฝึกเพื่อความสุนทรียภาพ ท่านก็ควรที่จะเอาหลักการที่ผมนำเสนอวันนี้นะครับ ไปวิเคราะห์ดูไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันดูนะครับเพื่อที่จะมีประโยชน์กับท่านที่กำลังที่จะซื้อพิณใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ